เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Moonlight Blade นั่นเองครับสำหรับตัวเกมนี้ครับเป็นเกมมือถือที่เปิดใหม่ล่าสุดนะจากทางค่าย Garena เลย และแน่นอนครับเช่นเคยเราจะมาส่อง 6 คลาสอาชีพหรือ 6 คลาสสำนักนั่นเองครับสำหรับภายในเกม Moonlight Blade นะซึ่งตัวนี้ครับตัวเกมเขาค่อนข้างมีจุดเด่นในเรื่องของงานภาพกราฟิกที่เรียกได้ว่าสวยงามอลังการขั้นเทพมากๆนะใครที่ยังไม่เคยลองครับสามารถโหลดมาลองกันดูได้เลยตัวเกมนี้บอกไว้ก่อนครับสามารถเล่นได้ทั้งแบบ PC แล้วก็มือถือพร้อมๆกันเลยครับโอเคแหละจะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับเดี๋ยวไปดูภายในเกมกันเลยละกันครับ สำหรับอาชีพแรกนะหรือสำนักแรกครับมีชื่อว่าไทไปนั่นเองครับซึ่งตัวเกมนี้ไม่มีการล็อกเพศแต่อย่างใดครับเราสามารถเลือกเป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงก็ได้นะคลิกตรงมุมด้านขวาล่างนี้เลยครับโหถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยค่อนข้างเท่ครับ อาชีพนี้หรือสำนักนี้เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นไปที่ damage ในการโจมตีครับส่วนค่าพลังชีวิตหรือการเอาตัวรอดเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะไม่ได้มากมายครับแล้วก็ skill CC เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเยอะแยะสักเท่าไหร่นะ ซึ่งเน้นตีแรงๆครับก็อาจจะต้องดูเป็นไอตัวไทป่ายนี้ก็ได้ครับส่วนผู้หญิงครับก็ค่อนข้างสวยครับนี่เลยเป็นไงเจ๋งไหม หรือใครอยากจะเล่นแบบเป็นเด็กสาวเด็กตัวเล็กอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับสามารถกดดูเลือกใช้งานกันได้ครับ สำหรับคลาสที่2ครับทีเฮียงนะสำหรับตัวนี้จะโดดเด่นเรื่องของพลังชีวิตหรือการอยู่รอดภายในเกมนั่นเองครับแต่ว่าค่าพลังโจมตีหรือไอ้พวกความว่องไวในการโจมตีต่างๆเนี่ยอาชีพนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะครับเน้นอึดๆตายยากๆก็อาจจะต้องไปดูเป็นอาชีพนี้ครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันเล่นได้เป็นคลาสของผู้หญิงอย่างเดียวนะไม่สามารถเล่นเป็นตัวผู้ชายได้ครับนี่ก็เป็นเด็กสาวกับผู้หญิงนะถ้าใครชอบแบบสวยๆฟุ้งๆนะมุ้งมิงมุ้งมิงครับลองดูไอตัวสำนักนี้ก็ได้ครับเป็นไงผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะสวยมากๆอ่ะนี่ดูดิ แจ่มเลยโอ้โหงานดีเลย อันที่3ครับอันนี้ผมชอบมากที่สุดเลยซิงอุยครับอันนี้จะเป็นทวนกับธนู damage เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยความว่องไวการควบคุมอยู่ในระดับกลางๆครับและที่สำคัญสามารถเลือกเพศด้วยเป็นชายเป็นหญิงเป็นเด็กก็ได้นะค่อนข้างดีครับพลังชีวิตค่อนข้างสูงแล้วก็การเอาตัวรอดค่อนข้างดีครับสำหรับซิงอุยครับ นี่เลยเป็นไงผู้ชายอย่างเท่อะ ถัดมาครับคลาสที่4สำนักที่4กยาโจครับตัวนี้ไอ้หนุ่มหมัดเมามีสัตว์เลี้ยงคอยต่อสู้ช่วยต่อสู้ด้วยนะเป็นไงหมาไซบีเรียนครับ ตัวนี้จะโดดเด่นเรื่องของ CC ครับการทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับแต่ว่าพลัง damage เนี่ยอาจจะสู้พวกแบบไทป่ายอะไรพวกนี้ไม่ได้ครับความว่องไวก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงการเอาชีวิตรอดการเอาตัวรอดก็ค่อนข้างดีครับสำหรับอาชีพนี้ซึ่งอาวุธที่ใช้เนี่ยอาจจะใช้เป็น เพ่งหมัดการเตะการต่อยอะไรประมาณนี้นะจะเป็นสัญลักษณ์ของน้ำเต้าครับ คลาสที่5ครับบุปผาตัวนี้จะเป็นแบบศิลปินนิดนึงครับก็คือใช้ขลุ่ยนะครับในการโจมตีสำหรับสำนักบุปผาครับธีมของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบพิ้วๆไหวๆแบบกับพวกเทพธิดาเทพบุตรอะไรนิดนึงนะเป็นไง ค่อนข้าง ผมว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับโดดเด่นในแบบของสำนักนี้นะ ตัวนี้จะเด่นเรื่องของความว่องไวครับส่วนในเรื่องของค่าพลังชีวิตนี่อาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะสำหรับตัวสำนักบุปผาครับจะสังเกตเห็นว่าเกรดค่าพลังชีวิตหรือการเอาตัวรอดของอาชีพนี้ในสำนักนี้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยเป็นพิเศษเลยแต่ว่าความว่องไวเนี่ยจะสูงค่อนข้างประหลอดแตกกันเลยทีเดียวครับไปดูตัวละครผู้หญิงกันบ้างสวยมากครับ สวยแจ่มสุดๆฮะ สำหรับตัวคลาสสุดท้ายเนี่ยมันจะมี2เกรดที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับในเรื่องของ damage นะครับกับระดับอันสุดท้ายเนี่ยซึ่งผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นการเล่นหรือเปล่าการเล่นต่างๆเนี่ยอาจจะมีความยากกว่าอาชีพอื่นๆที่ผ่านมาครับเนื่องจากโจมตีแรงแล้วก็ โจมตีเนี่ยแรงมากๆเลยครับ นี้เป็นสำนักที่มีชื่อว่าตึงมุงนะครับก็ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวสำนักนี้ครับ มาเดี๋ยวเราพาไปดูภายในการแต่งหน้าครับหลังจากเราเลือกตัวละครมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมี preset ให้เราเลือกนะครับ ก็ได้บอกเลยว่า preset ของเขาเนี่ยโคตรจะเยอะครับมีหลายสิบแบบเลยใครชอบแบบสาวหน้าอินเตอร์หน่อยหน้าหมวยๆครับก็ลองดูตรงนี้ได้แล้วกันครับสำหรับ preset ที่เขาเลือกให้ ในส่วนของเครื่องประดับครับ เครื่องประดับเนี่ยก็สามารถเลือกใส่ได้หลากหลายแบบจะเป็นแบบแว่นตาครับ เนี่ยเป็นไง หูกระต่ายหูอะไรเงี้ยลองเลือกดูครับ ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยนอกจากเป็นตรงนี้แล้วก็มีสามารถทดลองใส่ได้หรือภายในเกมเนี่ยก็จะสามารถมีให้เราเลือกซื้อเลือกใส่ได้เช่นเดียวกันครับมีค่อนข้างเยอะเลย ในส่วนของการแต่งหน้าแต่งตาครับเรามาแต่งตรงนี้ได้เลยนะอย่างหน้าผากเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเลือกแบบไหนยังไงบ้างครับส่วนแก้มคางโหนกแก้ม คิ้วตาพวกนี้ครับปรับได้หมดเลยนี่เห็นปะ คือปรับได้ละเอียดยิบเป็นเกมที่หายากมากๆครับที่จะมีเกมปรับได้ขนาดนี้นะครับ ดวงตาก็ปรับได้ครับ โคตรละเอียดอะปรับได้อย่างลูกตา เป็นไงนี่ครับโห ปรับได้ละเอียดยิบอะ ปีกจมูกก็ปรับได้ครับ ถ้าใครชอบเกมแต่งหน้าเนี่ยอาจจะมาลองเกมนี้กันดูก่อนนะเพราะว่า โหแต่งได้โคตรเยอะทรงปากครับ ใครอยากได้แบบยังไงเนี่ยกว้างหน่อยแคบหน่อยครับโห นี่ยังไม่รวม detail การแต่งหน้านะซึ่ง ดวงตาเนี่ยเราปรับสีตาได้เพียบครับ เดี๋ยวผมขอเลือกทรงผมอ่ะ นี่ไหมนี่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบสาวจีนนะเหมือนหนังจีนนิดนึงอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันเลยแล้วกันครับผมสร้างตัวละครเอาไว้แล้วตัวนี้ก็ประมาณเลเวล7นะอาจจะไม่ได้แนะนำระบบอะไรเท่าไหร่นะครับก็คือพามาดูบรรยากาศกราฟิกแล้วกันครับเผื่อใครจะมาเล่นหรือสนใจอะไรยังไงครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันอย่างที่บอกครับภาพค่อนข้างสวยเลยเนี่ย ภาพนี้สวยมากๆครับ รายละเอียดของ detail ต้นไม้ฉากต่างๆค่อนข้างดีรวมไปถึง skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างอลังการครับ ในเรื่องของการตั้งค่าเนี่ยเราก็สามารถตั้ง resolution ของหน้าจอได้ครับในส่วนของเรื่องเสียงเรื่องภาพความไวกล้องถ้าใครไม่ถูกใจก็สามารถปรับแต่งได้เช่นกัน และตรงนี้นิดนึงครับการตั้งค่า frame rate เนี่ยเราสามารถปรับได้แบบต่ำสุดก็คือ60จนสูงสุดเนี่ยประมาณ120กันเลยทีเดียวครับซึ่งใครที่มีจอที่เฮิร์ตเยอะๆนะสามารถปรับ120ไปเลยก็ได้ครับจะได้ลื่นกันแบบยาวๆหัวแตกไปเลยทีเดียวนะ ส่วนการควบคุมเนี่ยก็มาตั้งได้ครับว่าจะเป็นการแบบล็อกเป้าแบบไหนการต่อสู้กับบอสล็อกมุมกล้องยังไงครับก็มาดูตรงนี้กันได้เลยส่วนในจุดอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟู SP แบบอัตโนมัติครับการเติม SP อัตโนมัติแล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานปุ่มต่างๆครับ โอเคแหละก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Moonlight Blade นะซึ่งตรงนี้ผมก็พามาดูอาชีพคร่าวๆแล้วก็มาดูบรรยากาศภายในเกมครับ เรื่องของการรีวิวนะอาจต้องขอไปเล่นกันดูก่อนนะว่าตัวเกมนี้จะมีระบบอะไรยังไงบ้างนะแต่ที่ดูคร่าวๆเนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวครับค่อนข้างต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควรนะสำหรับ Moonlight Blade ซึ่งใครที่กำลังอยากได้เกมแบบ MMORPG เก็บเวลบนมือถือสามารถเล่นกับเพื่อนได้ภาพสวยๆเนี่ยลองดูเกมนี้กันได้ครับ ซึ่งตัวเกมนี้เปิดวันนี้วันแรกนะยังไงรีบกันหน่อยละกันครับจะได้นำเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกันนะครับ โอเคแหละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ